ครับ <laughs> ครับผมชีวิตติดดินครับวันนี้ นี่ก็ ตอนนี้ถึงไหนแล้ววะพี่ตั๊ก
กาฬสินธุ์หรือเปล่า
กาฬสินธุ์ครับก็อีก พรุ่งนี้เรามีภารกิจที่บ้าน เจ้าแสนพันนะครับเป็นกล้วยแดงอินโดที่ ได้ถูกตั้งชื่อว่าเป็นเจ้าพญาเสือโคร่งนะครับ
โอ้
วันนี้ตอบเฉลยเลยว่าเราจะไปทำอะไรก็เดี๋ยว จริงๆแล้วพี่โหน่งเจ้าของติดต่อเรามาแล้วนะครับติดต่อเรามาเป็นเดือนแล้วนะครับให้เราไป ช่วยในเรื่องของการดูแลนะครับแนะนำวิธีการอัปเกรดตัวเจ้าพญาเสือโคร่งนะครับแล้วก็ให้เราเป็นผู้ที่ ชำ วันนี้เราเดินทางถึงกาฬสินธุ์แล้ว นะครับอีกกี่กิโลนะพี่แล้วเดี๋ยวเราจะไปถึงอะไรนะสกล
ร้อยกว่าโล
100 กว่าโลโอเคครับผมใจสู้อยู่แล้วนะครับขอให้ท่านติดต่อมาครับผมอยากให้เราไปตรงไหนนะครับภายในประเทศไทยเราไปหมดนะครับ
มาเคสนี้นี่ก็ถือว่าได้เจอแบบกล้วย
ใช่
ลายเทพๆเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับก็เป็นอีกหนึ่งลายที่มีความเทพแล้วก็เป็น
ครับ
ราคาหน่อจองหรือว่าปิดจบกันเป็น M นะจริงๆจริงๆแล้วหน่อเนี้ยปิดจบเป็น M ตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าตอนเพิ่งมีกระแสนะครับ
โอ้โห สุดยอดนะครับผม
ครับผมติดต่อกันไว้เป็นเดือนๆแล้วนะครับว่าจะให้เรามาชำหน่อให้นะครับ
นี่ครับเป็นการเดินทางที่ระยะไกลมากนะครับ
ใช่ครับก็ยังไงก็ ติดตามได้นะครับ พรุ่งนี้เราจะ ไปถ่ายทำกันอีกทีนะครับไปเห็นของจริงกันนะครับแล้วว่า ในเรื่องของเส้นใยโครงสร้างสีนะครับเม็ดสีการเจริญเติบโตของเจ้าพญาเสือโคร่งเนี่ยนะครับโอ้โหมันเป็นยังไง
เป็นยังไงลายเป็นยังไง
ใช่ครับผม
ผมเชื่อว่าใครหลายคนยังไม่เคยได้เห็นนะครับลายนี้
ใช่ครับน้อยคนนะน้อยคนที่ว่าจะเข้าไปถึงตัวตรงนี้
ฉะนั้นแล้ว เนาะ
ครับผม
ฉะนั้นแล้วชีวิตติดดิน Freedom Life กับปิงสัมมาฟาร์มนี้จัดให้นะครับขอบคุณลูกค้าทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับผม
ครับผมโอเคครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันพรุ่งนี้ครับ